กรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 รวมถึงพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชปณิธานของพระราชบิดาค่ะ ถัดมาด้านหน้าซ้ายมือ คือลานต้นโพแห่งความจงรักภักดี ด้านข้างประดิษฐานพระพุทธรูปเฉลิมพระเกียรติ ปางสมถวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งได้มาจากการหล่อหลอมใบโพธิ์ที่ประสบกนิกรได้เขียนคำถวายพระพรแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ในปี 2549 มากกว่า 175,000 ใบ จัดทำเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมแด่พระองค์ท่าน แต่พระองค์ท่านโปรดเกล้าให้นำมาประดิษฐานณสวนแห่งนี้ค่ะ ส่วนแนวยาวด้านซ้ายมือคือสวนลานต้อนรับ เป็นการจัดสวนสไตล์สวนอังกฤษ มีการปรับเปลี่ยนไม้ดอกไปตามฤดูกาลค่ะ และในอาคารนิทรรศการด้านขวามือ จัดแสดงนิทรรศการ 236 ปีใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์นำเสนอเรื่องราวเมื่อคราวเสียกรุงครั้งที่สองจนถึงยุคสมัยของราชวงศ์จักรี หรือยุครัตนโกสินทร์ในปัจจุบันค่ะ ขณะนี้ได้เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายแล้ว ท่านใดที่ยังพอมีเวลา สามารถชมสวนได้ตามอัธยาศัย ร้านกาแฟของเราจะอยู่บริเวณลานด้านซ้ายมือ ห้องน้ำอยู่ด้านขวามือค่ะ สำหรับทางออกอยู่ด้านหน้าขวามือ ผ่านเข้าไปในร้านขายของที่ระลึก เพื่อไปยังลานจอดรถค่ะ ในนามของอุทยานหลวงราชพฤกษ์มีความยินดีที่ได้ต้อนรับทุกท่านในการมาเที่ยวชมสวนของพ่อในวันนี้ ก่อนลงจากรถ อย่าลืมสำรวจสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ